สวัสดีค่ะนักเรียน มิสชิชนันคำมุกนะคะ สอนวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้นะคะเราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มิสชื่อมิสชิชนันนะคะ หรือเรียกว่ามิสก้อยนะคะ วันนี้นะคะมิสจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ หน่วยที่ 1 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะกันก่อนนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะคือการใช้เหตุผล กฎ กฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหานะคะ ทุกวันนี้นะคะเรามักจะพบปัญหาที่มีความซับซ้อนนะคะ จากน้อยนะคะจนไปถึงปัญหาที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จึงควรฝึกฝนนะคะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติและการคิดอย่างเป็นขั้นตอน ในปัจจุบันนะคะอัลกอริทึมถูกนำมาใช้เป็นกระบวนการในการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อให้สามารถเรียงลำดับการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะดังนั้นเมื่อมีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะร่วมกับอัลกอริทึมจะทำให้การแก้ปัญหาต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมความหมายของอัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับหรือวิธีการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน อัลกอริทึมมีขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความเข้าใจกับปัญหา 2. คิดวิธีการแก้ปัญหา 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลัง 4. ทบทวนขั้นตอน 5. ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ 6. เลือกวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้ เรามาถึงกิจกรรมอันปลั๊กของเรานะคะ ตัวอย่างกิจกรรมอันปลั๊กนะคะคำสั่งนะคะให้นักเรียนแรงเงาช่องว่างนะคะตามรหัสคำสั่งที่กำหนดให้นะคะ อันนี้คือรหัสคำสั่งนะคะ 1. กำหนดให้สามเหลี่ยมเท่ากับแรงเงานะคะ ห้าเหลี่ยม เท่ากับไม่แรงเงานะคะรหัสคำสั่งแถวที่ 1 สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะคะรหัสคำสั่งแถวที่2นะคะห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงดูเลยค่ะ แถวที่1นะคะ สามเหลี่ยมเท่ากับแรงเงานะคะแถวที่1สัญลักษณ์แรกคือสามเหลี่ยม นะคะก็แรงเงานะคะสัญลักษณ์ที่2ห้าเหลี่ยมไม่แรงเงานะคะสัญลักษณ์ตัวที่3สามเหลี่ยมเท่ากับแรงเงานะคะเรายังอยู่ในแถวที่1อยู่นะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะ ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเรากำหนดรหัสไว้ว่าไม่แรงเงานะคะในแถวที่2รหัสตัวแรกนะคะไม่แรงเงา ต่อไปแถวที่2สามเหลี่ยมนะคะเท่ากับแรงเงา ต่อไปแถวที่2นะคะตัวคำสั่งที่3นะคะ คำสั่งสั่งไม่แรงเงานะคะต่อไปช่องสุดท้ายนะคะแถวที่2ช่องสุดท้ายคือสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับแรงเงานะคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะกิจกรรมอันปักไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปเรียนใน Google Classroom นะคะเพื่อทำแบบฝึกหัด แล้วเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะ